โอ้โห ทำเป็นด้วย
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ยายแม่เรียกหน่อยไว้
ไอ้เนาะ กะเล่งไหม
กระแลงไหม โอ้โหพี่ชบูไม่ธรรมดานะเราเนี่ย
อืม อืม
เพลงนี้ตั้งแต่ได้ได้ฟังเพลงพี่มนต์แคนร้องก็สนใจในในเรื่องของเนื้อเพลง
เดี๋ยวไปกะเล่งไหม
กระแลงไหม อืมบ่าวอามทำไมไงยังเนี่ย โอ้โหบ่าวอาม
อืม
ลงรถมาถึงไม่ทันเลยค่ะ มาหาอาญาเลย มา มากระแรงไหม
อืม
<laughs> กระแรงไหม ไม่รู้เยอะ ชื่อมันแปลกๆนะบู
อืม
อืม สีเหลืองอารามเลย
อืม
อันนี้สดๆที่ที่อันสาวไหมเมื่อตอนกลางวันบอกแม่
เออไม่
สดๆด้วยค่ะนี้
อืม
โอ้โห สีสัน แล้วแล้วก็ใส่เม็ดนี้ทำไมแม่
จอยซัว
ไม่ให้ อ๋อ ไม่ให้ไหมอันนี้มันขึ้นใช่ไหมเวลาเราเราทำแบบนี้
มันขึ้น เออแล้ว
อืม
ขึ้นแล้วมันจะ
โอ้โห พี่ชบู
ยุ่ง
ชบูน้อยทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ อืม
เอาเอาเอามามาทางนี้
อ่ะ อ๋อไม่ถนัดใช่ไหมคะ
อืม
อืม เชิญค่ะ
อืม
อืม
ที่ผมอยากทำสวนผสมผสานก็คืออยากใช้ชีวิตสองผัวเมียอยู่อย่างมีความสุข
อืม
ปูมันอย่างสวยเลยนะลูก
อืม
เนาะ
อืม
ส่งเขาถึง
โอ้โห
อืม
หนูชอบไหม บอกมันคืออะไรรู้ไหมนั่น รู้ไหม อืม
กะเล่งไหม
กระแรงไหม เพื่ออะไรแม่
อ่ากะเล่งไหม ว่าเอมุดแล้วก็ คุยเกียเกว่าขั้นตอนในดวงเธอนะ เป็นไป
เพื่อ คัดเลือกเอาอะไรนะ
อันนี้หัวมันคัดเลือก หัวหัวไหม
คัดเลือกหัวไหม
อืมอันนี้
แล้วก็จะไปทำ จะไปทำอะไรต่อ
ไปไอ้นั้นไป นั้นอะไรเขาเรียกอะไร ปัดล้างหน่อยอะไร ต่อไปนะก็ ไปกระเล่งอีกที่เป็นปอยนะทำเป็นปอย
อืม
อืมเป็นปอยเป็นปอย
โอ้โห กว่าจะได้ ผ้าไหมแต่ละผืน ชบู ชบูจนมือหงิกแล้วมั้งนี่ โอ้โห เด็กชายชบูชิ เก่งที่สุดเลย อืม ของใหม่ค่ะ
อืม อืม
สีสวยเลยค่ะนี่
อืม อืมทำ
ยังเหลืออีกค่ะ พรุ่งนี้ก็ สาวใหม่อีกรอบค่ะ มีดักแด้แล้ว ได้กินดักแด้นี่ ความสุขของชาบู